ขอเชิญญาติธรรมร่วมทำบุญเททองหล่อพระศรีธรศาสดาขนาดหน้าตัก ยี่สิบหก นิ้ว ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดตำหนักพระเจ้าทรงธรรม ตำบลท่าสนุก อำเภอท่าเรือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา กำหนดการเททองหล่อพระศรีธรศาสดา เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบเก้านาที ไถ่ชีวิตโคกระบือ เวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบเก้านาที บวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระภูมิเจ้าที่ เทพยดา บูรพมหากษัตริย์ทุกพระองค์ ขอเข้ามากำแผ่นดิน เปิดราชาฤกษ์ เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบเก้านาที พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ เจริญพระพุทธมนต์ จุดเทียนนพเคราะห์เทวา แก้ปีชง แก้เดือนช้า แก้วันอุบาท เวลา สิบห้านาฬิกาสิบเก้านาที พระสงฆ์สมณศักดิ์ เจริญชัยมงคลคาถา งานพิธีเททองหล่อพระศรีธรศาสดา ภายในงานมีของกินของใช้มากมาย กลางคืนรับชมลิเกตลก นายกออฟ
ลิเกสลามา
สนใจติดต่อจองร้านค้าโทรได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า หก สอง สาม เก้า ศูนย์ หก สาม และ ศูนย์ แปด สาม แปด สาม ศูนย์ สาม ห้า แปด ศูนย์
เชิญพี่น้องร่วมกันทำบุญ กุศลเพื่อหนุน ในพุทธศาสนา